สวัสดีผมวันนี้ก็มาอยู่กับ enjoy jeffy นะครับ วันนี้พามากินกันที่ ราชาโรตีของจังหวัดอ่างทองผม
ได้บ้าง ไอ้นี่ด้วย ตาลได้เลยมั้ง
อยู่กับร้านราชาโรตีของจังหวัดอ่างทอง พิกัดเนี่ยอยู่ตรงแยกเทคนิคอ่างทอง หรือทางเข้าวัดต้นสนนะครับผม ก็ตรงนี้เลยเห็นจะๆเลยมาถึงก็จะเห็นแล้วนะผมหน้าทางเข้าวัดต้นสนจังหวัดอ่างทองนะผมกับราชาโรตี เปิดแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะผมมีวันหยุดไหมครับ
วันพฤหัสครับ
อ่าหยุดวันทุกๆวันพฤหัสนะผมที่เหลือเปิดหมดเลยนะผมแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะผม ราชาโรตีบอกเลยว่าเจ้าเนี้ยเด็ดของจริงแล้วก็อร่อยมากๆด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะผมว่าเราจะไปร้านไหนกันต่อและเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม